สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับ Ben HD Review วันนี้เป็นคลิปที่ 3 ของเบนแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยดูคลิปแรกคลิป2ของเบนเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับ คลิปแรกเราไปรีวิวนวัตกรรมสุดเจ๋งนะครับ ตรวจสุขภาพและพรสวรรค์ผ่าน DNA สามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะดูคลิปที่ 2 ของเบนเนี่ยก็คือคลิปที่เราไปตรวจโควิดกันมาแบบไวๆแบบ drive thru เนี่ยก็สามารถดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครสงสัยนะฮะหลังจากไปตรวจโควิดมาก็คือเบนไม่เป็นโควิดนะครับ ผลออกมาเป็น negative นะครับ ก็คือโควิด free นะฮะ100%ก็สามารถมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันต่อได้ วันนี้นะครับเบนไปเจอ Product ใหม่มา 1 Product ครับก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากขอเท้าความนิดหนึ่งเราได้บอกกันไปแล้วในคลิปแรกนะครับว่าเบนเป็นคนอ้วนซ่อนรูป
ก็จะเห็นได้จากเหนียงอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับก็ทำงานหนักแล้วก็ ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง
คนอ้วนซ่อนรูปก็คือดูข้างนอกไม่อ้วน แต่จริงๆแล้วอ้วน ทีนี้เวลาเราอ้วนเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรบ้างฮะเราก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหมครับเราก็ต้อง คุมอาหารใช่ไหมครับต้องกินให้ดีใช่ไหมครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยออกกำลังกายยังไงกินอาหารให้ดียังไงเนี่ยจริงๆ2อย่างเนี้ยเราก็รู้แล้วจากการตรวจ Genius DNA ไปครั้งที่แล้วแต่ก็บางทีผมก็เข้าใจแหละนะครับว่าคนเราเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยฉันอยากได้ตัวช่วยฉันอยากผอมไวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็เลยไปเจอเทคโนโลยีใหม่เรียกว่า Venus Legacy นะครับ Venus Legacy เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการเทคโนโลยีสลายไขมันนะฮะที่ทางคลินิกเนี่ยเขาเคลมว่าหลังจากทำครั้งแรกเนี่ยพุงเนี่ยจะลดลงไป 1-4 นิ้วนะฮะและถ้าไม่ลด 1-4 นิ้วในครั้งแรกเนี่ยเขาคืนเงินเต็มจำนวนเลย4,000 เนี่ยได้ลดพุง 1-4 นิ้วแล้วเนี่ยเขายังเคลมว่าเขายังแถมทำ Sixpack แต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ effective หรือว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหน ก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปรีวิวกัน แล้วก็ได้ผลไม่ได้ผล เพื่อนๆก็มาติดตามชมพร้อมกันไปเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขับรถมาอยู่ที่จุดหมายของเราแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยตัวคลินิกเนี่ยนะฮะเขาจะตั้งอยู่ที่โชว์ดีซีนะครับอันนี้คือโชว์ดีซีพระราม 9นะครับก็มาสะดวกครับลงทางด่วนตรงพระราม 9 แล้วก็กลับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะครับคลินิกที่เราจะมาวันนี้นะครับชื่อ Identity Medical Clinic ก็ได้เข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเกี่ยวกับเทคโนโลยี Venus Legacy เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยี RF นะครับที่เขาจะเหมือนกับว่าส่งคลื่นความร้อนเนี่ยเข้าไปในหน้าท้องของเรานะครับเพื่อไปกระตุ้นการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ตามไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง Identity แล้วนะครับคลินิกสวยมากนะครับดูเรียบหรูพรีเมียม นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ มาอยู่ข้างใน Identity Clinic แล้วครับจะบอกว่าคลินิกสวยมากเดี๋ยวจะให้ดูภายใน เดี๋ยวยังไง ไปดูกันว่า เราจะทำอะไรต่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องปฏิบัติการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสลายไขมันหน้าท้องเลยเดี๋ยวเบนขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ จากตอนที่เมื่อกี้เราไปสลายไขมันแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้เรามาเรียกว่าทำ Sixpack กันอยู่นะครับเสียงที่ได้ยินนี่ก็คือเครื่องทำ Sixpack นะครับ บอกเลยว่าเหมือนซิทอัพมากๆแล้วครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปวัดกันต่อนะว่าตอนแรกเราวัดได้40นิ้วตอนนี้ทำเสร็จแล้วจะได้กี่นิ้วครับ โอเคที่เรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับก็ตอนทำเนี่ยอยากขอบอกก่อนว่ามี2เครื่องใช่ไหมครับเครื่องแรกคือตัวเครื่องที่ยิงคลื่น RF เพื่อสลายไขมันแล้วก็เครื่องที่2เครื่องทำ Sixpack ที่สร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมฮะเครื่องแรกในตอนทำก็คือจะรู้สึกร้อนๆอุ่นๆอยู่ตรงหน้าท้องนะครับก็ทำเสร็จเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเบาขึ้นนะครับแล้วก็วัดเนี่ยก็ลดลงไปประมาณ1นิ้วนะครับแต่เครื่องที่ hardcore จริงๆเนี่ยคือเครื่องทำ Sixpack ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้นะครับโอ้โหมันคือแบบว่าคือมันเหมือนกับลุกนั่งจริงๆครับมันปวดมากเลยแต่เหมือนกับว่ามันก็ไปเรื่อยๆนะเราก็นอนอยู่เฉยๆแต่มันมี feeling เหมือนเรากำลังแบบซิทอัพอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็เลยคิดว่ามัน work ดีเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะบวมหน่อยใช่ไหมเพราะมันเป็นการใช้ไฟฟ้าเข้าไปทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าได้ออกแรงด้วยตัวมันเองมันก็จะบวมนิดนึงเดี๋ยวยังไงต้องรอผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปกันแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้าเบนจะรีวิวอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
HD สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่